ทำไมหยุดทำ YouTube ค่ะ แล้วมันก็รู้สึกแบบหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการแบบเปรียบเทียบตัวเอง หรือว่าการรู้สึกว่าแบรนด์เราทำไมมันไม่สำเร็จสักทีมันไม่ไปไหนอะไรเงี้ย เออ มันก็รู้สึกเครียด คิดว่าถ้าเราไม่จริงจังกับน้องอะน้องอาจจะปิดกิจการได้เลย เราคงทำอาหารไม่ได้ แล้วเราก็คงยังไม่ผลิตเพลง ยอดขายถล่มทลาย ตั้ง goal เยอะไป คาดหวังในตัวเองเยอะไป แล้วก็เลิกทุกอย่างที่แบบเกี่ยวกับทางโซเชียลมีเดีย ตอนนี้ดีใจที่เทรนด์โลกมันมาทางนี้อ่ะ มันเหมือนเอื้อให้คนอย่างเราอ่ะใช้ชีวิตง่ายขึ้น ยังจะทำ YouTube ต่อไหมในปี สองพันยี่สิบห้า เฮ้ยมันยากมันพูดไม่ได้อ่ะ แบบไม่ได้ทำสิ่งนี้มาประมาณ น่าจะเกินเจ็ดเดือนแล้วอ่ะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเหมือนตอนแรกที่ลงจนถึงสิ้นเดือนเจ็ดอ่ะ คือเป็นการถ่ายเหมือนถ่ายเก็บฟุตไว้อ่ะ แล้วเราก็คือค่อยๆตัดลงไปเรื่อยๆอ่ะ แต่นี้คือมันไม่ชินมาก เมื่อเช้าก็คือแบบแพนิคอะ หมายถึงว่า <laughs> รู้สึกว่าฉันจะทำได้ไหมอะไรแบบเนี้ย คือมันมีความกังวลอะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา <laughs> ลองแหละนะ อืมฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของบีบีนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่กลับมาถ่ายหลังจากหายจากแวดวงการ YouTube ไป หก เดือนนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ถ่ายแบบพูดหน้ากล้องแบบที่เป็นเราพูดอยู่คนเดียวอะ ก็น่าจะเกิน เจ็ด เดือน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ว่าใดๆก็ตามวันนี้จะมาอัปเดตว่าทำไมหายไปจาก YouTube และทำไมหยุดทำ YouTube นะคะ เพราะว่าบางคนก็พิมพ์มาว่าหายไปเลยใดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่าทำไมหยุดทำ YouTube ค่ะค่ะ ก็เหตุผลหลักๆน่าจะมีสองข้อใหญ่ก็คือหนึ่ง เบิร์นเอามากๆจากการที่เราอะทำทั้งงานประจำที่เป็นทำแบรนด์เอสตาแล้วก็เราทำ YouTube ด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่งานหนักมากๆ แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยเราทั้งทำ YouTube ทั้งขยายแบรนด์เอสตาไปพร้อมๆกันหลายส่วน จนสุดท้ายเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอ แต่อาการ burnout ของบีบีอะมีมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว แล้วมันก็รู้สึกแบบหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการแบบเปรียบเทียบตัวเอง หรือว่าการรู้สึกว่าแบรนด์เราทำไมมันไม่สำเร็จสักทีมันไม่ไปไหนอะไรเงี้ย เออ มันก็รู้สึกเครียด มาอันที่สองก็คือเอสตามันทำมานานแล้ว แบรนด์ก็น่าจะแบบหลายปีมากๆแล้ว แล้วทีนี้พอเรา track ยอดย้อนไปดูอะคิดว่าถ้าเราไม่จริงจังกับน้องอะน้องอาจจะปิดกิจการได้เลย ตอนเดือนหกปีสองพันยี่สิบสาม ไม่ใช่สองพันยี่สิบสี่นะ เดือนหกปีสองพันยี่สิบสาม เราก็ track ยอดขายมาเรื่อยๆฝั่งออนไลน์ แล้วเราก็พบว่ายอดขายอะมันค่อยๆลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ อ่า ศัพท์ทางการเวอร์ เออ เพราะว่าคือเป็นคนที่เก็บ record sale เอง แล้วก็ดู Data ตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแหละ ถ้าเราจะยังอยากไปต่อกับการทำแบรนด์ วีก็เลยเริ่มทำเรื่อง rebrand แล้วก็เรื่องเรื่องอื่นๆที่ทำคู่ขนานกันมา แล้วก็คิดว่าถ้าเราเป็นแบรนด์ออนไลน์ แล้วเราอยากให้ลูกค้า สัมผัสอะไรที่มันมากกว่าแค่เห็นกระเป๋า เห็นเสื้อผ้า เราก็อยากแบบเพิ่มมิติในการสัมผัสใน ห้า sense ให้มากขึ้น ทีนี้ใน ห้า sense เราคงทำอาหารไม่ได้ แล้วเราก็คงยังไม่ผลิตเพลง เราก็คิดว่าอะรูปรสกลิ่นเสียงเอาอะไรดี งั้นเราเอากลิ่นไหม ก็เลยออกแบรนด์สเปรย์ซึ่ง develop มาตั้งปี สองพันยี่สิบสาม แล้วพอเข้า ยี่สิบสี่ ปุ๊บ เราก็แบบโอเค งั้นเราลองสื่อสารออกไป แล้วก็กลิ่นมันขายออนไลน์ไม่ได้เธอ คือมันเจ๊งค่ะ มันตุยนิเย่ค่ะ เราก็เลยคิดว่างั้นก็ต้องมีหน้าร้านออฟไลน์ เพื่อให้คนอะมาสัมผัสถึงกลิ่นของเอสตามากขึ้น แต่ใดๆทุกคนรู้ปะ ถ้าทุกคนซื้อของของเอสตาในกล่องพัสดุอะมันจะมีฉีดน้ำหอมสเปรย์ไปให้ทุกกล่องเลย เพราะอันนั้นคือกลิ่นที่เราอยากให้เป็น sense ที่ส่งไปถึงบ้านอะไรเงี้ย เอออ่ะย้อนกลับมา ทีนี้เราก็เลยคิดว่างั้นถ้าต้องมีหน้าร้านออฟไลน์อ่ะ เหมือนเราก็อาจจะต้องเตรียมตัววางแผนอะไรเงี้ย ช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ ก็คิดว่าตัวเองเป็น superwoman น่าจะทำทั้ง YouTube ลงแบบอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง คลิป และน่าจะยังทำรายการ My Secret Journey ที่ต้องสัมภาษณ์แขก และน่าจะยังทำเอสตาที่มี product เพิ่มมาอีกสองลายใหญ่ๆได้พร้อมๆกัน และไม่จ้างใครเลยเป็นบ้า หนึ่ง ทีนี้พอทำไปจนถึงเดือนหกอ่ะ มันเริ่มไม่ไหวแล้วจริงๆของปี สองพันยี่สิบสี่ เราก็เลยเหมือนตัดคลิปที่มี footage อยู่แล้วลงไปจนถึงสิ้นเดือนเจ็ด แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลย เพราะว่าเดือนหกอ่ะเรายื่น brand profile brand profile จะเหมือนแบบ portfolio ของของแบรนด์อ่ะไปให้ตามห้างต่างๆ พอเราเริ่มรู้สึกว่าแบรนด์เรายอดขายออนไลน์วิกฤตมากๆแล้วอ่ะ ถ้าไม่มีหน้าร้านออฟไลน์เลยอ่ะ เราน่าจะต้องปิดกิจการจริงๆ และก็ต้องทิ้งแบรนด์ที่เราปั้นมากับมือ เออ เราก็เลยเลือกที่จะยื่นไปทุกที่ที่เราคิดว่าเป็น positioning กับ image ที่ใช่อะไรเงี้ย แล้วก็ไปพบว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะ สยาม Discovery คือเป็นหนึ่งในที่ที่เราอ่ะเคยถูกเชิญให้เอาของไปวาง ก็เลยลองยื่นซ้ำเข้าไปอีกรอบ กลายเป็นว่าเขาอ่ะโอเค คือยื่นไปประมาณปลายเดือนหก แต่เขาอาจจะให้เราเข้าไปตั้งร้านเลยอ่ะเดือนเจ็ด แล้วคนที่ไม่เคยทำหน้าร้านออฟไลน์แบบมาก่อนเลย ที่เป็นแบบร้านจริงจังอ่ะ ก็คือมีเวลาเตรียมงานประมาณแบบ สามถึงห้า วันอ่ะ คือรวมเสาร์อาทิตย์ ซึ่งเรียกว่าบ้าบอมากทั้งทุกๆอย่างอะไรเงี้ย แต่ก็แบบรับ รับเรียกว่าอะไร รับโอกาสเข้ามาอะไรเงี้ย แล้วก็ทำเต็มที่ทั้งขนเฟอร์ เลือกเฟอร์ใหม่ เตรียมสต็อก ต้องทำระบบแบบย้ายสต็อกหลังบ้านให้มันแบบของไม่หายอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากใน ในแบบ สามถึงห้า วัน ทำป้ายอะคริลิกร้าน คือเดี๋ยว insert ภาพประกอบละกันว่ามันบ้าบอมาก อันนี้คือกลับมาอยู่ในสภาพปกติแล้ว ก็เลยกล้ามาอัดคลิปคุย แล้วก็เล่าให้เพื่อนๆแบบเหมือนมีเวลาแบบพักผ่อนหายใจหายคอแล้ว แต่ตอนนั้นก็คือ
ตอนนี้เป็นเวลา
เกือบเฮ้ยตีหนึ่งแล้วปะ ตีหนึ่งนะคะ แล้วก็พี่ที่ทำป้ายอะคริลิกของแบรนด์กำลังจะมาส่ง ก็เดี๋ยวต้องลงไปรับนะคะ เวลามันน้อยก็เลยมาส่งดึกหน่อย รับมาเรียบร้อยแล้ว ป้ายแบรนด์จ้า นี่ก็คือเราลงมือมาแบกเฟอร์นิเจอร์เองนะ เพราะตอนนี้ยังจ้างใครไม่ได้ เราต้องมาจองที่ให้ลาลามูฟนะคะ ซึ่งรถบรรทุกก็คือเต็มไปหมด
หลังจากต่อสู้กับยามมานะคะ สภาพ เช็ด shelf นะคะ เพื่อเก็บ
ไม่ไหวยังไงนะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว เสร็จแล้วแบบโล่งๆ แบบงงๆอ่ะ เป็นเวลาตีเกือบตีสามแล้วนะคะ
นี่คือสภาพของเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ คือถึงเมื่อวานจะเหมือนเสร็จร้านแล้วแต่ก็ยังไม่เสร็จเช้าก็ไปรีดผ้าให้เซลล์นะคะ แล้วก็ช่วยเช็ดราว เตรียมหุ่นต่างๆ เพราะว่าเมื่อคืนก็คือดึกมากแล้ว แล้วก็เตรียมเฟอร์นิเจอร์มาเพิ่มด้วยเพราะตอนแรกร้านมันโล่งนะคะ ค่อยๆ add ไปจนกว่ามันจะโอเคนะ สรุปก็คือนอนไปสองชั่วโมงอีกวันก็คือตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วก็อยู่ถึงสี่ทุ่มอีกวันเพื่อจัดร้านให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเราพัฒนาทุกวันให้มันดีขึ้นวันละเปอร์เซ็นต์นะเพิ่มไปเรื่อยๆมันจะต้องดีขึ้นแน่นอนอ่ะใดๆนี่คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหน้างานถ่ายมาได้ประมาณนี้นะคะ เรียกว่าแทบคลั่งและแทบบ้า แล้วก็ต้อง train พนักงานหน้าร้าน ซึ่งในเวลา สาม วันนั้นอะเราทำทั้งแปลนร้าน ทั้งสั่งเฟอร์ ทั้งเตรียมสต็อก ซึ่งสต็อกอะมี สาม category product คือกระเป๋ามีประมาณ ห้า รุ่น <laughs> และไม่ต้องนับว่ากี่สี เสื้อผ้ามีอีกประมาณ คือเยอะมากๆทุกคน แล้วก็น้ำหอมก็มีอีกสเปรย์ fabric spray อะมีอีกประมาณ ห้า กลิ่น ซึ่งสต็อกมันแบบเยอะมาก แล้วฉันต้องจัดทุกอย่างแล้วเอาไป และฉันก็ต้องไปต่อสู้เรื่องเอกสารกับห้าง และ everything jingle bell ทุกคน แล้วก็สัมภาษณ์พนักงาน พี ซี ซึ่งเป็นพนักงานหน้าร้าน ซึ่งเราไม่เคยสัมภาษณ์มาก่อน ใดๆก็คือเรียกว่าหนึ่งคนแบบ all in one อะแล้วมันแบบเยอะจนเราแบบบ้าไปแล้วอะแล้วพอได้เข้าห้างออฟไลน์ปรากฏเดือนแรกอะยอดขายถล่มทลาย <laughs> แบบ คือดีใจมากๆ แล้วมันก็เลยทำให้เราอะต้อง continue ที่จะสู้ชีวิตต่อไปในการแบบมีหน้าร้านออฟไลน์ แล้วก็คือออนไลน์อะยอดขายที่มัน drop ลงไป เพราะว่าคนไทยตอนเนี้ยก็ต้องยอมรับนะว่าเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีมาก และทุกคนก็มี spending แบบน้อยลง เพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้ออะไรอะมันจะเป็นการซื้อที่เราคิดเยอะขึ้น แต่ว่าออฟไลน์อะ target หลักเลยอะตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นคนไทยแหละ แต่สุดท้ายเราได้ต่างชาติ แล้วต่างชาติ spending แบบ สูงมาก แล้วก็เหมือนกับมันเปิดประสบการณ์ใหม่ เพราะเขามาซื้อของเขาก็จะเหมือนเราไปต่างประเทศใช่ปะมันจะซื้อง่ายขึ้นเพราะว่า มันเป็นการมาแล้วก็ซื้อพอเขามาครั้งเดียวอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้การซื้อมันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็เลยกลายเป็นว่าเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าสู้ชีวิตกับการมีหน้าร้านเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าออฟไลน์มัน work อะทำไมเราไม่ยื่นห้างอื่นๆไปด้วยก็เลยกลายเป็นขบวนการตามหา scout ห้างแล้วก็ยื่นไปอีกไปเป็นล้านห้างแล้วก็สู้ชีวิตให้มันได้มาหลายๆที่อะไรเงี้ยซึ่งในอีกอีกเดือนถัดมาก็คือเหมือนแบบเราก็จะมีลงแบบสยามดิสมีไปเซ็นทรัลเวิลด์มีไปเซ็นทรัลลาดพร้าวมีไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้ามีไปเกสร เอ๊ะมีอีกไหม อ่ะน่าจะประมาณนี้แต่ที่ยื่นไปอ่ะไม่ได้ยื่นแค่นี้เข้าใจใช่ไหมทุกคนแปลว่าเราต้องแบบไปควานหา contact แต่ละคนแบบเยอะมากๆเพื่อให้แบรนด์เราอยู่รอดแล้วก็สามารถยื่นโปรไฟล์เข้าไปได้และก็ตอนนั้นก็คือยังไม่มีน้องผู้ช่วยแต่ตอนนี้มีน้องผู้ช่วยแล้วค่ะ <laughs> น้องผู้ช่วยนั่งอยู่หลังกล้องแต่ใดก็ตามมันเลยทำให้ชีวิตตอนนั้นอะเรียกว่าวันวันหนึ่งคือทำงานสิบหกชั่วโมงแบบไม่เกินจริงอะแล้วแบบมันไม่สามารถมี energy มาถ่ายคลิปได้แล้วเช่นแบบหน้าร้านกลัวของหายสัมภาษณ์พนักงานมาพนักงานเท หรือว่าแบบคือมันมีเรื่องให้แบบร้องไห้และสู้ชีวิตตลอดทางหรือว่าแบบผู้รับเหมาตีราคามาแล้วฟันหัวแบะเช่นแบบจากที่ที่มันควรจะเป็นแบบแสนห้าอะไรเงี้ยหมายถึงเฟอร์ทั้งชุดอะเขาคิดเราสี่แสนห้าแล้วเราก็ต้องแบบเหมือนรีบไปหาเจ้าใหม่มาทำให้มันทันเข้าไปผูกแบบกับห้างแล้วก็ทันเข้าไปยกในห้างอะไรเงี้ย แล้วก็ set up หน้าร้านกับห้างอะมันเป็นอะไรที่ทรมานมากเว้ยเพราะว่ามันไม่สามารถทำตอนกลางวันได้คือเราจะต้องไปอยู่โต้รุ่งนี่คือพูดไปคือแบบเหนื่อยหมายถึงคิดถึงตอนนั้นแล้วเหนื่อยไปด้วยคือเหมือนแบบมันต้องมาอยู่อยู่กับเขาตรงนั้นแล้วบางทีคือแบบเข้าไป set up สี่ทุ่มเสร็จอีกทีกว่าจะได้กลับบ้านตีห้าอะไรเงี้ยคือมันแบบเออก็เลยเป็นเหตุผลที่พอต้องดูแลแบรนด์ให้รอดก็เลยต้อง pause YouTube ไปก่อนนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือลืมลืมเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเราอะสุขภาพแย่มากช่วงเดือนเจ็ดถึงเดือนสิบเอ็ดละกันเพราะว่าเราทำงานหนักแบบหนักต่อเนื่องพักผ่อนน้อยแล้วก็พอเครียดปุ๊บทำให้แบบการควบคุมการกินมันยากมากทุกคนเข้าใจปะคือเหนื่อยจะตายอยู่แล้วจะให้มาคุมไม่กินอะไรเลยไม่ให้รางวัลตัวเองเลยหรือว่าให้กินดีมากๆอ่ะมันเหมือนแบบน้ำตาลตกเกินไปจนสุดท้ายก็คือจากต้นปีที่น้ำหนักห้าสิบห้าเห็นเลยว่าพอเราจะ track เป็น data weight ของตัวเองอ่ะพอเราชั่งทุกวันแล้วก็เก็บ record ทุกวันใช่ปะเห็นเลยว่าจากห้าสิบห้ามันเด้งขึ้นมาเป็นห้าสิบแปดและคือมันก็แบบ fail ตัวเองกว่าเดิมว่าแบบเฮ้ย goal แรกที่เราตั้งใจอยากให้แบบสุขภาพเราดีขึ้นอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้ก็คือมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรความมารุมมาตุ้มระหว่างแบบแบรนด์ที่แบบยอดขายตกต้องเอาตัวรอดกำลังจะดีขึ้นแล้วแล้วก็แบบพอทำงานหนักก็คือแย่กับตัวเองที่รู้สึกแย่มากๆกับตัวเองที่แบบกินแย่น้ำหนักขึ้นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมีความผิดหวังในตัวเองละกันแต่ว่าใดๆคือตั้งโกเยอะไปคาดหวังในตัวเองเยอะไปแล้วก็พอโอกาสเข้ามาคือมันเหมือนแบบ เรา scale up เร็วเกินไปอะทำให้ด้านอื่นๆในชีวิตมันแบบเหมือน balance ได้ไม่ค่อยดีนะคะ ส่วนถ้าทุกคนเห็นว่าอ้าวก็ดูปกติป่ะใน ไอ จี อ่ะถ้าทุกคนลองย้อนดูมันจะมีช่วงที่เราหายวาร์ปไปเลยก็คือช่วงประมาณแบบหลังเดือนห้าเดือนหกอะเหมือนจะแทบไม่ลงรูปเลย แต่ถ้าลงอะจะเป็นเกี่ยวกับงานอย่างเดียว เพราะว่าเราเลิกรับงานสปอนเซอร์ เลิกรับงานแบรนด์ เลิก คือเรียกเรียกว่าเลิกทุกอย่างที่แบบเกี่ยวกับทางโซเชียลมีเดีย ก็อาจจะแบบมาโฟกัสเอสตาอย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นสุขภาพแย่จ้ะ <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนอยากรู้ไหม แต่ว่าเราอยากเล่าให้ฟังว่าชีวิตปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือชีวิตปัจจุบันตอนนี้ก็คือเอสตาจะมีทั้งหมดสาม Product Line ก็คือจะมีตัวกระเป๋า มีเสื้อผ้าสำหรับคนที่แบบอวบแต่ว่าอยากพรางหุ่น อยากใส่สบาย แล้วก็คือแบบสวยแบบไม่เหนื่อย ก็คืออันนี้ แล้วก็จะมีตัว Fabric Spray ที่ช่วยเรื่องการคลายเครียด ก็คือยังคงทำกระเป๋าที่สวยแต่ใช้งานได้จริงอยู่ ก็คือ Product อ่ะมันจะมีสามอันนี้เป็นอัน main ที่เรายังแบบ continue ทำเรื่อยๆ หลักๆแล้วก็จะเป็นการงานออกแบบใดๆ และตอนนี้เอสตาก็มีออฟฟิศแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ในออฟฟิศของเอสตานะคะ แล้วก็ปัจจุบันมีอะไรอีก ปัจจุบันก็คือมีหน้าร้านทั้งหมดสี่สาขา ซึ่งจริงๆใน Vision board ของฉันที่เขียนไว้ในปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ ฉันเขียนไว้แค่สองสาขา แต่ว่าพอโอกาสมันมา แล้วนี่เป็นคนแบบกลัวไม่ได้โอกาส เข้าใจปะ ไม่กลัวการปฏิเสธ แต่ว่าคิดว่าทำเต็มที่ ก็เลยยื่นทุกห้างพร้อมๆกัน แล้วกลายเป็นว่ามันได้พร้อมๆกันแบบหลายที่มากๆอ่ะ มันก็เลยแบบกลายเป็นต้องทำไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะเรากลัวว่าถ้าเราพลาดสิ่งนี้ไปแล้วเราจะไม่เรียกว่าอะไรอะกลับมาย้อนเวลาไม่ได้แล้วอะเออ ก็เลยมีหน้าร้านสี่สาขาย้อนกลับมาใหม่ ก็คือมีที่เกสรนะคะ จะมีตัว Fabric Spray สยามดิสจะมีทั้งสเปรย์แล้วก็มีทั้งกระเป๋า แต่บางช่วงถ้าเราได้ space ที่ใหญ่ขึ้นก็จะมีเสื้อผ้าด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ King Power จะ go inter แล้วค่ะคุณแม่ ก็คือที่ King Power ก็จะมีอยู่ในโซนที่ที่แบบมันจะเป็นร้านรวมแบรนด์ของคนไทยอะไรเงี้ย เออ ทุกคนถ้าใครแวะไปอ่ะ ก็คือแบบฝากไปดูน้องๆด้วยนะ <laughs> เพราะว่านี่ยังไม่ได้บิน แต่ว่าถ้าบินเดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากนะคะ แล้วก็อีกที่ก็คือจะมีที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ทุกคนบริหารสต็อกกับสี่ร้านนี้ก็คือปวดหัวฉ่ำ แล้วก็การดูแลพนักงาน คือเรียกว่าที่ผ่านมา หกเจ็ด เดือนอะน่าจะมีการดูแลพนักงานไปแล้วเกิน สามสิบ คนอะในเชิงแบบ พี ซี ที่แบบมาสัมภาษณ์เข้าออก แต่ถ้าสัมภาษณ์คนอะห้าสิบมีถึงนะ <laughs> คิดว่า เรียกว่าแบบสัมภาษณ์ฉ่ำ แล้วก็เป็นการที่ย้อนอดีตนิดนึงก็คือถือว่าก้าวข้าม comfort zone ตัวเองไปเยอะมาก เพราะว่าเป็นคนที่กลัวการมีหน้าร้าน กลัวการมีคนในการดูแล คือเราไม่อยากมีพนักงานเยอะ เพราะว่าลึกๆเราเป็นคนใจดีแล้วเราแบบไม่ชอบดุคนอะแล้วเวลาที่มันต้องมีใครมาอยู่ under เรารู้สึกว่าจะพูดกับเขายังไงดี แบบจะ control เขาได้ไหม ให้เขาทำไปตามแบบระเบียบงานอะไรเงี้ย ซึ่งก็ร้องไห้ไปเยอะเรื่องคน แต่ว่าปีนี้ก็ <laughs> จะกลับมาสู้ใหม่นะคะ แล้วมันมีอะไรอีกนะ ที่เราต้องพูดของปัจจุบัน
อื
คิดว่าแบรนด์เติบโตไปในทิศทางที่เราคาดหวังไว้ไหม
แบรนด์เติบโตไปในทิศทางที่คาดหวังไว้ไหม มีทั้งใช่และไม่ใช่ได้ปะ <laughs> ก็คือแบรนด์เอสตาตอนแรกอะต้องบอกก่อนว่าเราอะตั้งเป้าหมายขายกระเป๋าไว้อะเยอะ แต่ว่าพอปี สองพันยี่สิบสี่ มันมีการ shift ไปเป็นแบบออฟไลน์เยอะขึ้น ทำให้ Fabric Spray อะกลายมาเป็นกินยอดขายก้อนใหญ่ มันก็เลยเป็นการเติบโตที่ดีแต่อาจจะไม่ใช่แบบว่าอันที่เรา forecast ไว้ เพราะว่าตอนแรกอะเราไม่มีประสบการณ์เลยกับการขายแบบเรื่องเครื่องหอมอะค่ะ ก็เลยไม่ไม่สามารถ forecast ได้ว่าปีนั้นมันจะขายได้เท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าเป็น direction ใหม่ที่ตื่นเต้น แล้วก็ใดๆเรามีมี passion เกี่ยวกับน้ำหอมมาก แล้วก็กลิ่นมาก อนาคตก็อาจจะมีการขยายแบบอย่างอื่น แต่เดี๋ยวไปเล่าต่อในอนาคต อ่ะ ตามดูต่อ อย่าเพิ่งปิดนะ ไม่ต้องตัด
แล้วอนาคตเอสตาจะยังไงต่อ
ในอนาคตเอสตาก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆจ้า เพราะว่าอันเนี้ยเรามี passion เกี่ยวกับดีไซน์จริงๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าของที่ที่มันใช้ได้จริงและสวยอะ่ะ มันคือของที่เราจะใช้นาน และนี่เป็นเรื่องแบบบ้าคลั่งไคล้เรื่องแบบการประหยัดและ slow fashion แล้วแบบ sustainability ด้วยอะ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าตอนเนี้ยดีใจที่เทรนด์โลกมันมาทางนี้อ่ะ มันเหมือนเอื้อให้คนอย่างเราอ่ะใช้ชีวิตง่ายขึ้น เพราะถ้าทุกคนติดตามช่องเรา เอาพูดแล้วซึ้งอ่ะ จะร้องไห้ที่เทรนด์โลกมันมาทางเราแล้ว เพราะว่าถ้าทุกคนดูช่องเราใช่ปะ คือเราจะเน้นแบบใส่บ่อยใส่ซ้ำ mix and match ยังไงหนึ่งชิ้นให้ได้เยอะๆอะไรแบบเนี้ย เราก็ดีใจที่แบบถ้าเราจะได้ทำแบรนด์ที่เทรนด์โลกมันสนับสนุน เป็นการซื้อที่ฉลาดแล้วใช้ยาวๆอะไรแบบเนี้ย สวยและใช้งานได้จริง เบาไม่เจ็บไหล่ แต่ก็ยังสวยอะไรแบบเนี้ย หรือว่าเสื้อผ้าที่ใส่สบาย ซักสะบัดตากไม่ต้องรีด คือรู้สึกว่ากับเอสตาเทรนด์โลกปีนี้มัน support สุดๆไปเลยอะเพราะว่าเทรนด์ fast fashion มันกำลังตายลงไปแล้วจริงๆอะเออ แล้วก็เราก็รู้สึกซึ้งแล้วก็ดีใจแบบจากใจ แล้วก็เรื่องแบบสเปรย์ fabric spray อะไรเงี้ย ก็น่าจะออกอีกหลายๆกลิ่นใหม่ เพราะว่า feedback ดีมาก ถ้าใครแบบว่าดมกลิ่นจากในช่องไม่ได้ตอนนี้นะคะ ก็สามารถแวะเวียนไปดมได้ที่แบบเกสรแล้วก็สยามดิส แต่ว่ามันเป็น pop up store อ่ะ ก็อาจจะต้องติดตามทางหน้าช่องทาง ไอ จี ของ Esta Official ด้วยว่าแบบเออแต่ละ pop up มันมีวันไหนถึงวันไหนอะไรเงี้ย แต่ใดๆก็คือต่างชาติซื้อฉ่ำ คนที่แบบซื้อบิลใหญ่สุดก็คือ ซื้อไปเลยจ้า สิบเก้า ขวด ฉันงงมากเขาชอบอะไรของฉันขนาดนั้น แต่ว่าคือเขาซื้อไปอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ย กระเป๋าปีนี้ใครอยากได้กระเป๋าไปทำงาน เบาสวยแฟชั่น แต่เปิดไปปุ๊บ โอ้โห ช่องเก็บของฉันอึ้ง ทำไมเขาให้เยอะขนาดนี้ ก็ติดตามได้เพราะเอสตาจะออกอีก สาม รุ่นแน่ๆนะคะ ปีนี้ก็คือเตรียมแบบไว้แล้ว ก็คือที่ฉันหายไป หก เดือนอะคือสี่หน้าร้าน สัมภาษณ์ พี ซี อีก สามสิบห้าสิบ คน ได้ได้ผู้ช่วยมาใหม่อีกหนึ่ง แล้วก็มีผู้ช่วยอยู่แล้วที่เป็นรีโมทสอง แล้วก็มีอะไรอีก มีการแบบทำหน้าร้าน
อืม
มีการทำออฟฟิศ แล้วก็มีอีกมากมาย เออ แปลว่าปีเนี้ยทุกคนเตรียมดูของใหม่เอซ่าได้เลย เพราะว่าที่หายไปจาก YouTube ไปเตรียมอะไรมาให้เยอะเลย แล้วก็มีอะไรอีกไหม
เสื้อผ้าเสื้อผ้าจะมีออกลายใหม่บ้างไหม
เสื้อผ้าน่าจะเป็นการดูว่าอะไรเป็น key item key piece ของตู้ แล้วก็น่าจะเลือกผ้าที่ใส่สบายดูแลง่ายมาเพิ่ม แต่คงไม่ทำ fast fashion เพราะว่าเราไม่ใช่สาย fast fashion อยู่แล้ว น่าจะเป็นการแบบ เท่เก๋สวยสบายไม่เหนื่อย ผอม เออ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของอนาคตและทำไปแล้วนิดหน่อยนะคะ ก็คือ วี วี Live TikTok นะทุกคนก็คือ Live ให้ เอสตา นะคะ สามารถไป follow ช่องทาง เอสตา ได้ทาง TikTok นะคะ บอกเลยว่าปีที่แล้วอ่ะเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไร unlock skill ขั้นสุด เพราะว่าเราอ่ะถึงจะพูดหน้ากล้องแต่เราอ่ะไม่ได้มี skill ในการไลฟ์หรือ entertain ที่มันต้องแบบ boost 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 energy อ่ะหรือว่างัดความตลกที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีออกมา เออ ซึ่งมันก็แบบแอบยากอะไรเงี้ย แต่ว่าปีนี้ก็น่าจะแบบทำ TikTok Live เยอะขึ้น ให้ให้แบบเพื่อนๆ ซึ่งถ้าใครอยากดู TikTok Live ที่มานั่งคุยกันเฉยๆ หรือ ไอ จี Live ที่นั่งคุยกันเฉยๆ ก็ได้ที่แบบไม่ใช่ขายของอะไรเงี้ย พิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ละกัน เพราะว่าเราจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร customer centric audience centric ก็คือเราจะยึดตามผู้ดูผู้ชมนะคะ TikTok ปีที่แล้วฉันขออวดได้ไหม คือเดือนเดือนธันวาที่ทุกคนเขาแบบปล่อยจอยไปเที่ยวอ่ะ ฉันไลฟ์ TikTok รวมกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมายถึงแบบยืนจนเท้าเป็นรองช้ำอะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน aging อะไรขนาดนี้แล้วก็ขึ้นเพิ่งค้นพบว่าถ้าเธอยืนที่เดิมติดต่อเนื่องกันประมาณแบบ สามสี่ ชั่วโมงอะอะเท้ามันก็ต้องตุยแหละแหมไม่ได้ตัวเบาๆเนาะเออแต่ใดๆก็ตามก็ขอขอบคุณน้องผู้ช่วยมาณที่นี้ด้วย <laughs> ที่ช่วย build build boost boost energy ในการไลฟ์นะคะคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ ยังจะทำ YouTube ต่อไหมในปี สองพันยี่สิบห้า อ่ะฉันนับปีไม่ถูกไม่ใช่ไรสมองช้า คิดว่าน่าจะทำต่อนะคะ แล้วก็คิดว่าหลังจากที่แบบได้กลับมาดูแลสุขภาพตัวเองในช่วงแบบเดือน สิบสอง มากขึ้น อย่าเรียกว่าเดือน สิบสอง เลย เอาเป็นช่วง period แบบที่ได้หยุดปีใหม่อะจนมาถึงปัจจุบันคือต้นเดือนมกราคิดว่าพร้อมละที่จะกลับมาลองถ่ายคลิป แล้วก็เตรียมหลายๆอย่างมาแชร์ทุกคนนะ เพราะว่าประสบการณ์อันมีค่าที่ร้องไห้ไปเยอะมากของปี สองพันยี่สิบสี่ ช่วงทำแบรนด์ทำร้านอะ ก็น่าจะแชร์ต่อได้ ใครอยากรู้เรื่องการทำแบรนด์ ใครอยากรู้เรื่องการพัฒนาตัวเอง หรือใครอยากรู้เรื่องอื่นๆ ก็สามารถแบบพิมพ์มา ถามได้ ถ้าคิดว่าเราจะพอตอบได้ เดี๋ยวเราจะช่วยตอบ จะบอกว่าในช่วงที่ดาวจิตตก burnout อะเราว่าเราค้นพบตัวเองหลายๆอย่าง และเชื่อว่าทุกคนก็ น่าจะมีประสบการณ์ ไปด้วยกันเหมือนกัน เพราะว่าปีที่แล้วเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับหลายคนนะคะ ก็เบบีมี tools หลายอย่างที่ใช้กับตัวเองแล้ว work ถ้าใครแบบว่าอยากให้แชร์เรื่องการแบบการจัดการอารมณ์ หรือว่าการทำยังไงให้แบบทำงานแล้วมันสำเร็จในแผนงานที่เป็นตารางงานที่ที่แบบวางแล้วมันทำได้จริงอะไรแบบเนี้ย หรือว่าแบ่งเวลายังไงก็สามารถพิมพ์มาคุยกันได้นะคะ แล้วก็ Vision board ทำแล้ว ถ้าใครอยากดูก็พิมพ์มาไว้ เดี๋ยวอาจจะมาทำอีกคลิป และใดๆก็ตาม ใครอยากดูการสรุปคลิป เอ้ย สรุปชีวิตแบบละเอียดยิบในปี สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวเราจะทำไว้ให้ในคลิปถัดไปนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าคลิปนี้น่าจะยาวมากๆแล้ว ซึ่งความในใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ ยังเล่าให้ฟังไม่หมด แต่ว่ากลัวทุกคนเบื่อขี้หน้าเรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปที่มาเล่ากันแบบเรียวๆแบบนี้ แล้วก็แชร์ประสบการณ์อะไรเงี้ย ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็กด subscribe ได้ เพราะว่าช่องเราจะเอาการแต่งตัวแบบใช้คุ้ม slow fashion มาฝากสำหรับสาวอวบนะคะ แล้วก็การทำแบรนด์ การพัฒนาตัวเอง ก็คือเป็นคอนเทนต์แนวนี้ มีให้ทั้งปีแน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้ว love you bye batch task เอ้ย task batching อ่ะ task batching ไว้ก็คือทำพร้อมกันวันหนึ่งอาจจะหลายๆคลิปอะไรเงี้ย แล้วก็ตัดลงไปเรื่อยๆ แล้วที่หยุดทำอ่ะ เฮ้ยทำไมฉันพูดไม่รู้เรื่องวะ ขอก่อน อ่ะ แล้วถ้ามาพูดว่าชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เรานั่ง ถ่ายกันอยู่นะคะ ก็คือเดือนมกรา ปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้ก็เอ้ย
สองพันยี่สิบห้า
สองพันยี่สิบห้า แกฉันขึ้น ปวดหลัง อ้าว <laughs> ไม่ปิดกล้องอ่ะ บ๊ายบาย